มีสิ่งหนึ่งที่อยากจะขอ PA นะครับ ปรับ Hummingbird ลงมาที่พื้นหน่อยได้ไหมครับ มันบินสูงไปฮะ อาชีพที่ยิงไม่ได้เนี่ยลำบากครับ ดูนะ 1ตีไม่โดน skill ไม่โดน นะครับ ทุบทุบทุบ ไม่โดน <laughs> skill รอบตัวไม่โดนนะครับ ไม่มี skill จากข้างบนเลยนะ แล้วตัวนี้เป็น success นะครับ ไม่ ผมไม่มี skill ตีสูงนะครับ ช่วยหน่อยนะครับ คือทำ quest ไม่ได้ฮะ ต้องพยายามกระโดด ลำบากมากครับผมบอกก่อน นะ ผมแบบต้องพยายามหาจุดที่มัน มีเนินเขาได้อย่างเงี้ย อย่างตัวนี้ยังพอได้อยู่เนี่ยอย่างตัวนี้ยังพอตีได้อยู่เนี่ยเห็นไหมมันยังถึงเนี่ยเอามาอยู่ในระดับนี้ได้ไหม นะครับ ให้มันอยู่ในระดับนี้ผมจะได้ตีได้ เนี่ยอย่างตัวเนี้ยไม่ถึงแน่ๆเนี่ยดูสิ เนี่ย คือไม่โดนเขาเลยอะนะครับ ขอ PA ช่วยหน่อยนะฮะ กระโดดไม่โดนฮะกระโดดก็ไม่โดนนะ ผมไม่รู้ผมต้องทำยังไงอะหรือว่าเนี่ยอะได้อยู่ skill นี้ <laughs> นะฮะช่วยปรับเขาหน่อยนะช่วยปรับเขาหน่อยนะแบบ เออนะฮะอยากให้ PA ช่วยปรับแบบตีไม่โดนจริงๆครับ <chuckles>